เนี่ยโกโก้น้อยต้นกัน
รถธรรมชาตินะคะทุกคน เสียงอะไร อืมหอม
ไอ้ปาล์มทำงานเหรอเกด
อืมวันนี้ เข้าดึก
อ๋อ
เช้าถึงเที่ยงก็เล่น
อ๋อ เออเจ๊ไอก็เลยจะมาเหรอ
หน้าบ้าน
เออน่าจะอยากมาหาเด็กด้วยแหละไอ้ไอ้อะ
มารถอะไร
เอามอไซค์ดิ
ก็เลยฟอร์มว่ามาหาหมอ
เออเกดแซวมันอยู่ ไอ้ไอ้เอ้ย
ยังไม่เคยเห็นพี่ปาล์มตัวจริง
เคยเห็นแต่พี่อาย เคยฟังแต่เสียงอะ
โคตรสวย ถนนทำไมมันยับอย่างนี้ เนี่ยพวกเนี่ยไม่สวยเลย
บรรยากาศธรรมชาติ
เข้าซ้ายได้
ทางออก มีรถมาไหมล่ะ
รถฝั่งฝั่ง มีถ้ารีบเข้า
ไปได้ไหมพี่แพร
นี่ไปไหนแล้วพี่แพร
ฮะ
นี่ไป
เข้าข้างใน
อะไร
น่ะสีเหลืองอ่ะ เฮ้ยโคตรเท่ เอาละจ้า เฮ้ยมันแรงจัดอ่ะ
เราจะชะลอดูเขาอะ
รถไฟฟ้า
โคตรเท่อะ
อะไรเหรอ
เนาะ เอาละจ้า อ่ะโคตรสวยเลยแม่ดู
อะไร
นั่นน่ะ ยังรี่อ่ะ
หนูดูเสียงเหรอ
เสียงรถเรา
อืม ป้าบอกว่าเกะรถมันดัง โห
เอาผิดทำไมพอได้ให้ลุงผ่าน เดี๋ยวตอนเย็นต้องล้างรถให้ตา ตาบอกโอ้ยรถเพื่อนว่ะ
พูดเก่งนะ
ขอ
แต่ดูเขาปวดนะพี่แพร
ขอก้าวก่อน
ปวดเลย
มดกัดมา
อ่าดูเขาแบบโรยๆหน่อย ไม่ได้มาบ้านสองวันดูตาโรยๆนึกถึงนึกถึงเวลาเขาไปนอนโรงพยาบาลเขาคงน่าสงสารเนาะพี่แพรเนาะ วันนั้นที่อาไปรับเขาอ่ะอาโคตรสงสารพ่อเลยแต่อาฟอร์มยิ้มไปงั้นแหละ แม่งเหมือนโคตรอนาถาพี่แพร
มันไม่มีใครดูแลเราดีกว่าเขา
โอ้จริงลูก
อืม
ถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชน
อืมแล้วแบบ โอ้
เขาทำเหมือนญาติใช่ไหมเอกชน
แพรรู้ป่ะตู้ตู้เหล็กที่ตาเก็บของอะมดเต้มเลยพี่แพร
อ๋อ
ไม่ทำไมไม่เก็บให้ตามั่งวะ แต่เข้าใจเขาแหละคนไข้เยอะๆเนาะ
ใช่
คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ อาว่าตอนตาอยู่โรงพยาบาลอะตาลำบากว่ะ
แกลำบาก
จริง อืม
แบบกินก็ไม่ได้นั่นแหละพี่แพร
มันไม่เหมือนกัน
โอ้ยให้เจ๊ดำเลี้ยง เค เอฟ ซี มันเด้อเก
พี่แมวมาเหรอ
เจ๊ดำอีกละ
เออ
ตอนแมวมาสอบลุงคนเมื่อกี้อะ
ทำไม
ตอนสอบโรงพยาบาลอะโอ้โหเดินเลาะเลาะมาแพ้ก็เดินหนีแกก็เลาะเลาะแล้วแกก็มึมมึมมึมพูดอยู่คนเดียว แกก็เลาะหนี
แล้วพี่แพรจะไปสอบที่นู่นอีกไหมเนี่ย
ที่ไหนโคราชเหรอ
ไป
เออ
โคราชเดี๋ยวพี่แพรดูก่อนมีเพื่อนไปป่ะ แต่ได้ที่ราชสีมา
สอบอะไรเหรอ
ไม่ไกลเอง
ก็พอ
เอาแล้วแล้วไม่ไปที่ที่เดิม
อืม
เผื่อได้แก้บนยะโมะแต่ก็ทั้งวันนี่ลูก
เออเดี๋ยวแพรดูดิครึ่งวันได้
โอ้เขาฟังเลยจะได้อยู่โคราช
โอ้
แสดงว่าอยากไปแล้วแหละใช่ไหม
อยากไปโคราช
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่เดี๋ยวอาเช้าเช้าอาจะไป
โอ้ยแพรเย็นเดี๋ยวอุ๋ยบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น
มาไหว้ ฮะ ก็ไม่เป็นไรเราไปแก้บนยะโมก่อน พรุ่งนี้อาจะซื้อพวงมาลัยไหว้ตรงโรงพยาบาลเนี่ย
ว่าทำไม
บนไว้เนาะ
บนว่า
จะเอาพวงมาลัยมาไหว้ยังไม่ได้ไหว้เลย
แม่แม่
พรุ่งนี้แม่หยุดอีกเหรอ
อ๋อหยุดดิพรุ่งนี้วันนี้ทำงานนะนี่
ส่งงาน
อ๋อเหรออ๋อ
แม่แล้วแม่บนว่าอะไร
ให้ตาหาย
ทำงานแล้วมาตั้งแต่เช้าเลยเนาะมาบ้านอะ
แล้วแม่แม่บนว่าอะไร
บนไหว้ตาหายไง ตา
ออกจากโรงพยาบาล
ตาก็ได้ออกแล้ว
แล้วพ่ออีก
อืม
เออแต่ย่าบอกอยู่
เย็บบนในส้มฉุนไว้
ว่า
บอกกินกะเพรา
เออ คิมว่าผัดมักกะโรนีมากกว่า
กลิ่นผัดอะไรวะโคตรหอม
เออเหมือนมักกะโรนีอ่ะหรือไม่ก็กะเพราอ่ะ
เมื่อกี้ย่าบอกอาว่า มักกะโรนีหรือ ผักบรอกโคลี
แกพูดมักกะโรนีอ่ะ ได้ยินอย่างนั้นแต่อาจจะเป็นผักอย่างอื่น
อืมใช่ เส้นเส้นเส้นอันนั้นน่ะ ยายบอก
ตาอยากกินเหรอ
เอองั้นก็ผักงั้นก็เส้นมักกะโรนีแล้วแหละอุ๋ยงั้นอ่ะ
อืม ใช่
แต่แกบอกอาว่าผัดบล็อกไอไอผักไอเขียวอ่ะ
โอ้ย
บรอกโคลี่
โทรถามเลยจบ
เออแล้วถาม
เออ
คิมชอบมากบรอกโคลี่
เดี๋ยวค่อยถามตอนที่เราไป
อุ้ยตรงโน้นก็มีสระว่ายน้ำด้วยเนี่ย รีสอร์ทเนี่ย เอ้ยคอนโดเนี่ยแม่ นั่นน่ะ
อืม
มีสไลเดอร์ ดีจัง
ไปในน้ำปะ
โอ้
ไปสาเราและไอ้นี่ดี
ไม่จะ สระส่วนตัวเพิ่งสร้างเสร็จนะ พ่อถ้าพ่อมาก็ได้ตกปลา บ้านสวนหรือบ้านสวนลื่นหรือไทย เอา แม่เป็นเจ้าของอ่ะ
ได้
กี่บาทช่าง
ร้อยกว่าล้าน ให้มันเลี้ยวตรงนี้เหรอวะ
เลี้ยวอะไร ไหนบ้านเพื่อนพี่แพร
เนี่ยซอยสามคอ
มันเข้าได้สองทาง
ฮะ
เหรอ
แล้วที่ไหน
ไปเล่นน้ำ
หาดบางแสน
บางแสนพัทยา ใช่ เหรอ โอ้โห
โอ้โหฝน
ที่นี่ไม่ตกเลยดำ เห็นแล้ว น้ำเยอะไหม อันนั้นรถใครอะสีน้ำเงิน
สรุปดำได้ลงไหม
ดำสีน้ำเงินรถใครอะ อ๋อ แล้วทำไมเขาที่เอิญจอดตากฝนอะ ที่นี่ไม่ตกเลยจ้า แต่ก็มืดอยู่จ้า เป็นคันนี้จ้าตัวใหม่ล่าสุด เพิ่งซื้อมา
โอ้แฟร์
เออนี่คนเยอะว่ะเอาเว้ย
ห้า
แน่น พี่แมวอย่าพูดเดี๋ยวมันควันขึ้น
เฮ้ย
เออ
วันที่มาวันนั้นไม่มีคนเลยนะเกดเอาอุ๋ย
อืมเลยสบาย
วันนั้นมาตอนไหนกันอะวันอะไร
เออ
บ่ายสอง
เอาวันที่แกไปหาพี่อายอ่ะ
วันที่พี่เกดไปหาพี่อายอะ ที่
วันที่ฉันไปหาอายวันอะไรวะ
เอา
ไหว
วันอะไรล่ะ วันไหนนะ
ถึงแล้วถึงศาลแล้ว
วันเสาร์หรือวันอะไรวะ
ไม่อ่ะ
นี่ค่ะก็เป็นประมาณนี้ค่ะ